โอ้ยเฮ้ยมาขวางหน้ารถทำไมวะเฮ้ย
คุณคะ
โอ้ยคนยิ่งรีบๆอยู่ คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ยมาขวางหน้ารถทำไม
คุณคะคุณช่วยฉันด้วยฉันปวดท้อง
ปวดท้องเป็นอะไร
ฉันปวดท้อง
เกิดอะไรขึ้นคะ
คุณคะฉันกำลังจะคลอดแล้วฉันปวดท้องไม่ไหวเลย
อะไรเนี่ยอะไรอยู่วะเนี่ย
คุณช่วยแหวกเขาหน่อยสิคะ
เนี่ยพวกคุณสองคนช่วยหลบไปหน่อยได้ไหมก็โบกรถคันอื่นไปดิผมรีบ
จะคลอดแล้วนะคะคุณถือว่าทำบุญ
แต่ผมรีบอ่ะ
ถือว่าทำบุญเถอะนะคะ
นี่พวกคุณเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะ
ช่วยเขาหน่อยสิคะช่วยเขาหน่อยค่ะเร็วๆสิคะ คุณตายแล้ว
พวกคุณสองคนหลบไปได้ไหมก็ไม่มีปัญญาจะมามีลูกทำไมวะฮะ อะไรอะอะไรอะ
ขับรถก็ได้เดี๋ยวดูแลตัวเองพาไปส่งโรงพยาบาลใกล้ๆก็ได้นะคะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
โอ้ my god โอ้ my god
ขึ้นรถมา
เฮ้ยคุณคะ
เย็นนะคะ
ปวดท้อง
อะไรอะไร
ทุกคนใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆ
อะไรอะเกิดอะไรขึ้น อะไร
สตาร์ทรถค่ะสตาร์ทรถใจเย็นหายใจลึกๆนะคะหายใจลึกๆนะคะโอ๊ยอย่าจิ้มขับรถค่ะขับรถ
โอเคโอเค โอเคโอเค
สตาร์ทรถเลยค่ะสตาร์ทรถหายใจลึกๆนะคะหายใจลึกๆหายใจลึกๆนะคะหายใจเข้าหายใจออกนะคะหายใจเข้าหายใจออกนะคะ ตายแล้วตายแล้วทำไงดีนะทำไงดีเนี่ยโอ้ my god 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 เอาไงดีนะ พิงกี้ เอาไปไว้หลังรถแล้วกัน
เกลียดเป็นบ้าเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดินทางไปไหนกันครับ
กลับบ้านค่ะ
ขออนุญาตดูบัตรหน่อยครับ
พอดีว่าพวกเราลืมเอาบัตรมาค่ะ มากินข้าวแถวนี้เองแล้วบ้านเราก็อยู่ใกล้ๆนี้ด้วย ก็เลยไม่ได้เอาบัตรมาค่ะ
ใบขับขี่หรือว่าหลักฐานอะไรก็ได้นะครับ รบกวนให้ความร่วมมือกับผมด้วย
คุณตำรวจสุดหล่อคะอย่าใจร้ายกับพวกเราสิคะพวกเราลืมไว้ที่บ้านจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะคุณตำรวจ คุณตำรวจหน้าตาออกจะหล่ออะหวังว่าคุณตำรวจคงไม่ใจร้ายหรอกนะคะ
ขอโทษนะครับ นี่เป็นหน้าที่ของผม ผมขออนุญาตตรวจรถครับ
คือฉันจำได้ว่า เหมือนจะลืมบัตรไว้บนรถนะคะเดี๋ยวหาแป๊บนึงนะคะ หาแล้วค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ
รบกวนช่วยลงจากรถเดี๋ยวนี้นะครับ ผมขออนุญาตตรวจรถ
พอดีว่าพวกเรามีธุระด่วนมากเลยอะค่ะไว้วันหลังเดี๋ยวมาให้ตรวจใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ หรือว่าจะเอาเบอร์พวกเราไปก่อนก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะไปก่อน
รบกวนให้ความร่วมมือกับผมด้วยนะครับ
ค่ะ
รถคันนี้เป็นของใครครับ
ของเพื่อนพวกเราเองค่ะ พอดีว่าเรายืมมาค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คุณตำรวจเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ พวกเรากลับกันได้หรือยังคะพอดีเรารีบอะค่ะ
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับ
ค่ะ
ยินดีค่ะงั้นขอตัวก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
หยุด เปิดท้ายรถให้ผมดูเดี๋ยวนี้
<laughs> คุณตำรวจมีอะไรอีกหรือเปล่าคะ
พวกคุณสองคนอยู่นิ่งๆเลยนะ เฮ้ย นี่คุณมาอยู่ในนี้ได้ไงอะ
คุณตำรวจครับ สองคนนี้เขาหลอกผม มันปลอมเป็นคนท้องแล้วก็หลอกให้ผมช่วยแล้วก็โปรยยาสลบผมครับคุณตำรวจครับ
ไม่ใช่นะคะคุณตำรวจคุณตำรวจเข้าใจผิดนะคะ
ยกมือขึ้น แล้วหันหน้าเข้าหาตัวรถ
จับมันไปเลยครับคุณตำรวจ มันจะได้ไม่ต้องไปทำเงี้ยคนอื่นอีก
นายหุบปากไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณสองคนทำแบบนี้กับผมได้ยังไงทำร้ายคนดี ด้วยการเอาความน่าสงสารมาเป็นกับดักอย่างนั้นเหรอ ร้ายมากเลยเนี่ย
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณตำรวจคือ
เงียบเดี๋ยวนี้นะ ไปโรงพัก
จับพวกมันไปเลยครับคุณตำรวจ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณตำรวจ จับผิดคนแล้วล่ะค่ะ คนเลวมาแกล้งทำตัวเป็นคนดี นี่นายเป็นคนแบบไหนกันแน่เนี่ย
นี่คุณป้าหมายถึงอะไรเนี่ย
ก็ผู้ชายคนนี้มันเป็นขโมย มันไปขโมยรถป้ามา
อะไรนะ นี่ ป้าจะบอกว่ารถคันนี้เป็นของป้าเหรอครับ
ใช่
แต่ ผมว่าผมดูจากการแต่งตัวป้าแล้วเนี่ย
ทำไม
ป้าน่าจะไม่มีปัญญาขับรถแบบนี้นะครับ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมงงไปหมดแล้ว บอกความจริงกับผมมานะ ไม่งั้นผมพาพวกคุณไปโรงพักทั้งหมดนี่แหละ
คุณตำรวจใจเย็นๆก่อนนะครับจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรหรอกครับรถคันนี้มันเป็นของผมจริงๆ แต่ว่า ไอ้พวกเนี้ยครับมันเป็นพวกเดียวกันพวกมิจฉาชีพ
ถ้ารถคันนี้เป็นของคุณจริงๆอ่ะ เอาหลักฐานมาดูสิ
งั้นคุณตำรวจก็ลองเช็คป้ายทะเบียนดูสิครับมันสามารถตรวจสอบได้ไม่ใช่เหรอครับ ว่าเจ้าของรถเป็นใคร
คุณตำรวจดูนี่นะคะ
นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย คุณขโมยรถแล้วติดป้ายทะเบียนปลอมเนี่ยนะ คุณรู้ไหมว่ามันผิดกฎหมาย
ไม่ใช่นะครับคุณตำรวจคือผมไม่ได้ทำครับผมไม่รู้เรื่องจริงๆครับไม่รู้เรื่องเลย
อย่าไปเชื่อมันค่ะคุณตำรวจ มันโกหก
จริงๆแล้ว เรื่องทั้งหมดมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณตำรวจ
สวัสดีครับ ผมขอดูใบอนุญาตใบขับขี่ด้วยครับ
อ๋อ ได้จ้ะ นี่ค่ะ
ขอโทษนะครับคุณผู้หญิง ใบขับขี่นี้เป็นของปลอมครับ
ของปลอมได้ยังไงอะคะ อันนี้ป้าใช้มาตั้งหลายปีแล้วนะคะ ไม่เคยมีปัญหาเลย
คุณป้าครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ผมบอกว่าเป็นของปลอมก็คือของปลอมสิครับ
อ๋อ
เชิญครับ
อ๋อค่ะ อ๋อ ปลอมได้ยังไงใบขับขี่ ก็ใช้อยู่ทุกวัน
ผมต้องขอตรวจสิ่งผิดกฎหมายภายในรถก่อนนะครับถ้าเกิดว่าไม่มี ผมก็จะปล่อยไป
อ๋อ ค่ะ เฮ้ย เอ้ย คุณตำรวจ รถฉัน คุณตำรวจ เดี๋ยวก่อน คุณตำรว
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
อ๋อหนูคุณตำรวจคนเมื่อกี้มาดูใบขับขี่ป้าแล้วก็บอกใบขับขี่ป้าเป็นของปลอมแล้วก็ตรวจนู่นตรวจนี้ตรวจนั่นในรถเสร็จแล้วขับรถหนีไปเลยอะ ทำยังไงดีคะโอ๊ย
หนูว่าไม่ใช่ตำรวจแล้วล่ะค่ะพอดีว่าเมื่อกี้หนูเดินเห็นผู้ชายเขาเปลี่ยนชุดตำรวจอยู่ตรงหลังต้นไม้เนี้ยค่ะ
ฮะ
หนูว่าป้าโดนหลอกแล้วแหละ
โดนหลอกโอ๊ยทำยังไงดีคะมันขโมยช่วยด้วยค่ะ มันขโมยรถป้า
เดี๋ยวหนูขอคิดดูก่อนนะคะ
อีหนูช่วยป้าด้วยลูก
เดี๋ยวหนูขอคิดก่อนนะคะ
โอ๊ยทำยังไงดีขโมยรถป้าขโมยค่ะโอ๊ยตำรวจขโมย
หนูมีวิธีแล้วค่ะ
ยังไงคะ
อย่างนี้ค่ะ
โอ๊ย รถป้า
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะคุณตำรวจ
มีอะไรจะพูดอีกไหม
คุณตำรวจครับคือว่า
หลักฐานชัดเจนซะขนาดเนี้ย คุณยังจะมาแก้ตัวอีก เชิญคุณไม่ให้ปากคำที่โรงพักแล้วกัน มานี่
ขอบใจหนูๆมากเลยนะจ๊ะที่ช่วยป้า
ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงครั้งหน้าป้าก็ระวังหน่อยนะคะ
จ้า แย่จังเลยเนาะ คนสมัยนี้อ่ะ
ป้าต้องรักษาของให้ดีกว่านี้นะคะ
จ้า